ดีต้อนรับสู่ ROV ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก3 วินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
สูดเข้าไปซะ
แยกส่วนไปซะ
พิษล้างบาง
First blood!
สูดเข้าไปซะ พิษล้างบาง สูดเข้าไปซะ
มังกรจู่โจม
สูดเข้าไปซะ
ถึงเวลาของข้าแล้วสินะ
เข้าไปในหลอดเลือด
เฮ้ย
อีกแค่ก้าวเดียวเท่านั้น สูดเข้าไปซะ พิษล้างบาง สูดเข้าไปซะ พิษล้างบาง อีกเดี๋ยวก็จะรู้สึก
ถึงเวลาของข้าแล้วสินะ
สูดเข้าไปซะ พิษล้างบาง
มารจู่โจม
สูดเข้าไป
แยกส่วนไปซะ
อีกแค่ก้าวเดียวเท่านั้น พิษล้างบาง สูดเข้าไปซะ สัญญาเลือด อีกแค่ก้าวเดียว สูดเข้าไปซะ
มารจู่โจม
พิษล้างบาง สูดเข้าไปซะ พิษล้างบาง อีกเดี๋ยวก็จะรู้สึก
แยกส่วนไปซะ
Ultimate. Shut down.
อีกแค่ก้าวเดียวเท่านั้น เข้าไปในหลอดเลือด สูดเข้าไปซะ
ไม่มีใคร
สูดเข้าไปซะ พิษล้างบาง พิษล้างบาง
งอนจู่โจม
สูดเข้าไปซะ พิษล้างบาง พิษล้างบาง
ไม่มีใครหยุดข้าได้
สูดเข้าไปซะ
แยก
สูดเข้าไปซะ พิษล้างบาง
เข้ามา
สูดเข้าไปซะ อีกเดี๋ยวก็จะรู้สึก
ถึงเวลาของข้าแล้วสินะ
สูดเข้าไปซะ <laughs> พิษล้างบาง
เข้ามา เฮ้ย แยกส่วนไปซะ
เข้าไปในหลอดเลือด
เฮ้ย
A red.